ย้อนกลับไปในงานแถลงเกม E3 2019 ที่เขาได้แถลงตัวอย่างใหม่ของเกม Cyberpunk 2077
Mr. Wells' condition is critical.
Go!
Immediate medical help is required.
Oh, sorry. Man, your neck, it's a mess.
ทุกๆคนก็กำลังตื่นเต้นเกี่ยวกับเกมนี้มาก แล้วเขาก็เปิดตัว Johnny Silverhand ที่จะถูกเล่นโดย Keanu Reeves ความตื่นเต้นก็พุ่งสูงเข้าไปอีก
We have a city to burn.
Yeah, baby.
แล้วพอ Keanu Reeves เดินออกมาเซอร์ไพรส์ทุกคน ความตื่นเต้นก็ล้นแล้วแหละฮะ ขนาดผมไม่ได้อยู่ที่งานยังไม่อยากจะเชื่อเลย
How's it going? Cyberpunk 2077.
กระแสความ hype ของเกมกำลังมาแรงมาก แล้วก็แน่นอน Keanu Reeves ก็ได้กลายเป็นมีมด้วย
You're breathtaking. You're all breathtaking.
แล้วเวลาก็ผ่านไปจนไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมของปี 2020 ในที่สุดก็จะเป็นวันที่ Cyberpunk 2077 เปิดให้เล่นกัน มีคนพรีออเดอร์รอไว้มากกว่า 8 ล้านคน ก็ถึงเวลาไปเล่นเกมนี้กันแล้ว
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no. I think I need a hero. I don't have no ego. 'Cause I'm spinning out now.
ก็แน่นอนนะครับ เกมออกมาบั๊กเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น NPC ยืนแบบตัว T Texture ของเกมไม่ยอมโหลด NPC ขับรถชนเละกันเอง วิธีการขับมอเตอร์ไซค์ที่เท่ผิดปกติ แทบทุกคนก็อาจจะเคยร่วงตก map ไปอย่างน้อยกันหนึ่งครั้ง ฟิสิกส์ของรถที่แปลกดี ดูเหมือนว่ามอเตอร์ไซค์ในเกมนี้จะเป็น AI ที่ฉลาดมากจนมีชีวิตขึ้นมาเองเลย แล้วก็ยังมีบั๊กอีกมากมาย แต่ก็มีการขาดคอนเทนต์ที่เขาสัญญาไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนระหว่างการขับรถ จนไปถึงการเดินทางด้วยรถไฟ ที่สามารถเห็นได้ในตัวอย่าง ก็ถูกตัดออกไปให้ใช้ Fast Travel แทน เกมก็จะมีการ crash ด้วย ส่วนบนคอนโซลอย่าง Xbox หรือ PlayStation ก็ไม่เหลือเลย เกมมีปัญหาจนต้องเปิดให้ refund กันเลย สตรีมเมอร์บางคนก็ไม่ไหวตัดสินใจเลิกเล่นเกมนี้กัน
Chat, I think I'm done with this game. I think I'm done. There's a lot of weird, funky shit. This guy's dead, and he's screaming at me.
แต่ว่าในวิดีโอนี้สิ่งที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือการกลับมาของ Cyberpunk 2077 ซึ่งก็ไม่เคยมีเวลาไหนที่เหมาะกับการกลับมาของเกมนี้เท่ากับตอนนี้เลย เพราะว่า DLC ของเกมนี้ก็กำลังจะออกมาแล้ว ชื่อเสียงของผู้พัฒนาเกมนี้ CD Projekt Red ก็ตกอยู่ในมือของ Cyberpunk Phantom Liberty ใน DLC ของ Phantom Liberty จะมีธีมเป็น Spy Thriller หรือแนวทางของเนื้อเรื่องในแบบสอดแนมเขย่าวขวัญ เหมือนกับหนังแนว James Bond หรือว่า Mission Impossible ส่วนคนที่มา Present DLC นี้ก็คือ Keanu Reeves เองเลย เพราะว่าแน่นอน Keanu Reeves ก็ต้องกลับมาเล่นเป็น Johnny Silverhand ที่ตัวละครของ Johnny ก็ยังสำคัญอยู่เหมือนเดิมใน DLC นี้ นอกจาก Keanu แล้วก็ยังมีนักแสดงคนใหม่ที่จะมาเป็นจุดเด่นของ DLC นี้ด้วย นั่นก็คือ Idris Elba ที่จะมาร่วมหน้าจอใน DLC นี้ด้วย ตัวละครที่เขาเล่นจะเป็น Secret Agent หรือสายลับที่มีชื่อว่า Solomon Reed
Solomon Reed, FIA.
ในเนื้อเรื่องของ Phantom Liberty ตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Songbird ได้ติดต่อ V และ Johnny Silverhand ว่าจะมีวิธีการแก้สถานการณ์ของ V ที่กำลังจะเสียชีวิต โดยที่พวกเขาจะต้องไปที่ Dogtown เพื่อที่จะไปช่วยประธานาธิบดีของ NUSA ที่มีชื่อว่า Rosaline Myers เพราะว่ายานพาหนะของประธานาธิบดีได้ร่วงตกลงไปในเขตการต่อสู้ ในพื้นที่ที่มีชื่อว่า Dogtown ซึ่งก็เป็นเขตที่อันตรายที่สุดในเมืองของ Night City เลย Myers ก็เลยต้องการความช่วยเหลือจาก V
If there's anyone we can trust now, it's him.
เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับ Dogtown กัน Dogtown เป็นบริเวณที่ผู้เล่นยังไม่เคยไปสำรวจกันมาก่อนในเมืองของ Night City จะเป็นพื้นที่ในเขตเดียวกับ Pacifica จริงๆแล้ว Dogtown เนี่ยกำลังจะถูกสร้างให้กลายเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว เพื่อให้กับนักท่องเที่ยวที่ร่ำรวยโดยเฉพาะ แต่เพราะว่าสงครามรวมชาติ Unification War ในปี 2069 จนไปถึง 2070 ก็ทำให้นักลงทุนของพื้นที่นี้ต้องถอนการลงทุนและยกเลิกโปรเจกต์ เพราะว่าสงครามก็ทำให้พื้นที่ส่วนนี้ได้กลายเป็นเขตการต่อสู้ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่า Kurt Hansen ที่ระหว่างสงครามได้สามารถควบคุมส่วนหนึ่งของเขตต่อสู้ แล้วก็ตั้งชื่อเขตต่อสู้นี้ว่า Dogtown ใน Dogtown ก็เลยจะเต็มไปด้วยกองกำลังของ Hansen ที่จะคอยคุมพื้นที่อยู่ แล้วเขาก็คอยลงทุนให้กับชุมชนที่นี่ด้วย อย่างเช่นการช่วยลงทุนก่อสร้างโรงเรียน แต่เรื่องที่เขากำลังทำต่อหน้าชุมชน ก็เป็นแค่การกลบเกลื่อนกับเป้าหมายที่แท้จริงของแฮนสันไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติด จนไปถึงการค้าอาวุธ
In Dogtown, I keep your business safe as long as you abide by my rules.
หน่วยกองกำลังหรือลูกน้องของแฮนสันก็เป็นกลุ่มที่มีชื่อว่า Barghest ที่จะรวมมาจากกองทหารเก่าที่เคยอยู่หน่วยเดียวกับแฮนสันในช่วงสงคราม Unification War ที่ตัดสินใจว่าจะไม่กลับบ้าน แต่ว่าจะทำให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของพวกเขาเอง ผสมไปกับพวกแก๊งที่จะเข้ามาร่วมมือด้วย พวก Barghest ก็จะคอยคุ้มกันและดูแลบางส่วนของ Dogtown ก็เลยทำให้บางส่วนของ Dogtown ปลอดภัยมากกว่า ส่วนในพื้นที่ที่พวก Barghest ไม่อยู่ ก็จะเป็นพื้นที่ที่อันตรายมาก แทบจะไม่มีคนเข้าไป เพราะว่าก็จะสามารถถูกฆ่าได้ง่ายมาก ถ้าคุณต้องการค้าขายหรือทำอะไรผิดกฎหมายก็ตาม Dogtown ก็จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะมาก เพราะว่าจะมี Black Market หรือตลาดมืดที่จะหาของอันตรายและผิดกฎหมายได้ง่ายมาก
You mean this? Ain't seen nothing yet. Check this out. Or this shit here. <laughs>
ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่เราจะได้ไปเจอกันใน Phantom Liberty มีชื่อว่า Alex เป็นตัวละครสายลับมาจาก FIA เหมือนกับ Solomon Reed เลย และตัวละครนี้ก็น่าสนใจมากเพราะจะมี tech ที่จะสามารถเปลี่ยนหน้าตาของเขาได้ด้วย
So NUSA's tossing us back into the fray, huh?
นอกจากเนื้อเรื่องและตัวละครใหม่ที่จะมาใน DLC นี้ ก็จะมีการอัปเดตหรือการปรับปรุงวิธีการเล่นเกมด้วย ซึ่งสิ่งที่เขาจะเปลี่ยนและผมคิดว่าน่าสนใจที่สุด ก็คือระบบ AI ของตำรวจ ต่างจากที่อื่นของ Night City เวลาที่คุณทำสิ่งผิดกฎหมายแทนที่จะมีตำรวจของ NCPD มา ใน Dogtown ก็จะมีพวก Barghest หรือคนของ Hansen เนี่ยตามคุณแทน ซึ่งพวกเขาก็อันตรายกว่า NCPD มาก แล้วก็จะสามารถขับรถยิงตามผู้เล่นได้ด้วย เพราะว่าแน่นอนหนึ่งในฟีเจอร์ที่ผู้เล่นหลายคนได้ขอไว้ นั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างการขับรถ ก็จะสามารถทำได้แล้ว โดยที่รถบางคันที่เราสามารถขับได้ก็จะมีปืนติดอยู่ด้วย หรือว่าเราจะควักปืนของเราออกมาเอง ยิงทะลุหน้าต่างระหว่างการขับรถก็จะสามารถทำได้แล้ว
Tell me you've got a plan.
นอกจากนี้ UI และ skill ก็จะถูกพัฒนาไปด้วย อย่างเช่น skill ใหม่ที่ผู้เล่นจะสามารถสะท้อนลูกกระสุนได้ หรือว่า skill Finisher ที่จะสามารถปิดฉากศัตรูได้ การแต่งตัวละครด้วย Cyberware ของเกมนี้ก็จะถูกพัฒนาด้วย ที่จะทำให้ผู้เล่นตั้งใจในการสร้าง build หรือแนวทางการเล่นของตัวละครมากขึ้น จะมีการจำกัดจำนวนของ Cyberware ที่จะสามารถใส่ได้ แต่ว่าก็จะมี perk ใหม่ของ Edge Runner ที่จะทำให้เราสามารถใส่ Cyberware เกินได้ แต่ว่าเลือดของตัวละครเราก็อาจจะลดลงไป แต่ว่าจะไม่ถึงขั้นกลายเป็น Cyber Psychosis เหมือนในอนิเมะนะครับ
Got iron in your hand. Gotta put it to someone's head. Pull the trigger.
นอกจากนี้ก็จะมีระบบใหม่ที่มีชื่อว่า Relic Tree ที่จะให้ผู้เล่นสามารถใช้ mod ในการปรับแต่ง Cyberware ได้ ซึ่งคุณจะต้องใช้ Relic Point ในการอัปเกรด แต่ว่าก็จะหาได้ในเฉพาะ Dogtown เท่านั้น ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะทำให้เรายุ่งกันเลยใน DLC นี้
Attention all Dogtown residents.
อีกหนึ่งกิจกรรมใหม่ที่จะมากับ Phantom Liberty ก็มีชื่อว่า Courier Mission ที่จะมี Mama Welles เป็นคนให้ภารกิจพวกนี้ โดยที่ผู้เล่นจะต้องไปขโมยพวกรถหรือยานพาหนะที่จะถูก mark ไว้ ซึ่งก็จะมี Challenge ของเขาเอง อย่างเช่นขโมยรถโดยที่ไม่ให้รถเสียหายหรือถูก damage หรือต้องคอยตามรถที่กำลังถูกแฮกอยู่
Wherever she goes, people get hurt. Bodies drop.
อีกหนึ่งกิจกรรมที่จะอยู่ใน Phantom Liberty ก็คือ Airdrops โดยที่ใน Open World เปิดโลกกว้างของเกมนี้ ก็จะคอยมี Airdrop ที่ตกลงมาจากฟ้า จะมีเงินหรือที่เรียกกันในเกมนี้ว่า Eddies ตกลงมาด้วย ให้ผู้เล่นไปแย่งชิง Airdrop พวกนี้ได้ จากข้อมูลที่เราได้ยินกันมา ดูเหมือนว่าสาเหตุที่เราจะต้องไปรีบแย่งชิง ก็เพราะว่าจะมีกลุ่มหรือแก๊งอื่นที่จะอยู่ในเมืองจะมาแย่งกันด้วย นั่นแหละครับคือพวกกิจกรรมใหม่ที่จะทำให้การเปิดโลกกว้างของเกมนี้มันมีความสนุกมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประสบการณ์ของคนที่ได้ไปลอง DLC นี้กันมาแล้ว
So, what do we do now?
ข้อมูลที่เรารู้มาจากคนที่ได้ไปลองมาแล้ว ก็กลับมาบอกกันว่า CD Projekt Red เหมือนกับทำรีเมคกับเกมนี้มาใหม่เลย เพราะว่าเกมในอัปเดตนี้จะถูกพัฒนาไปมาก ตั้งแต่พวกสิ่งพื้นฐานจนไปถึงหน้าตาของโมเดลตัวละคร ก็ได้ถูก remodel หรือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าตาไปด้วย พวกเสื้อผ้าในเกมก็ไม่ได้เพิ่มเกราะหรือว่า stat ของตัวละครเราอีกแล้ว แต่ว่าถ้าอยากเพิ่มเกราะก็จะต้องใส่ชุดเกราะจริง ๆ เลย ส่วนพวก stat ก็จะมาจาก cyberware ที่เราได้เลือกใส่ไว้ พวกเขาก็ได้บอกด้วยว่าระบบตำรวจเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่พวกเราต้องการมานานมาก ก็จะมีระบบคล้าย GTA เลย ยิ่งผู้เล่นก่อเหตุการณ์มากขึ้นเท่าไหร่ ระดับของตำรวจที่จะมาล่าก็จะเพิ่มขึ้น โดยที่ระดับความยากของตำรวจที่สูงสุดก็คือ Max Tech ซึ่งพวกเขาก็จะมาตามล่าคนโดย Dropship เลย พวก AI ในเกมก็จะถูกพัฒนาด้วย โดยที่ในอัปเดตนี้พวกเขาจะบล็อกหรือว่าหลบหลังสิ่งของ แทนที่จะยืนนิ่งอยู่กลางแจ้งทำให้ยิงง่ายเหมือนเมื่อก่อน
Dogtown. Burn it to the ground's what we'll do.
การต่อสู้ระยะใกล้ก็ดีขึ้น จะมีปุ่มที่สามารถกดไว้ปิดฉากศัตรูแบบเท่ๆได้ แล้วพวกอาวุธมีดดาบก็จะสามารถบล็อกลูกกระสุนได้ แล้วผู้ที่ได้ไปทดลองเล่นก็บอกเองเลยว่า มีสิ่งที่ถูกเปลี่ยนไปเยอะมาก จนหลังที่เขาทดสอบเล่นจบจำแทบไม่หมดเลยว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เหมือนกับเป็นเกมใหม่เลย เป็นอัปเดตที่สุดยอดมากๆ และเขาก็บอกอีกด้วยว่าสิ่งที่พวกเขาเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ใน DLC ของ Phantom Liberty แต่ว่าจะเป็นอัปเดตที่จะเปลี่ยนเกมปกติด้วย แล้วเราก็ได้ข้อมูลมาจาก Developer ด้วย ว่าจะมี ending ใหม่ให้กับตัวเกมหลักใน DLC Phantom Liberty และผมก็ได้ยินข้อมูลมาด้วย ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่น Cyberpunk พออัปเดตแล้ว DLC นี้ออกมาจะเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดเลย เพราะว่าจะเป็นเวอร์ชั่นของเกมที่ดีที่สุด แล้วเขาก็แนะนำด้วยว่าถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้ไปแล้ว แล้วอยากลองเล่นอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่เริ่ม ให้รออัปเดตนี้ดีกว่า เพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถเล่น DLC ได้เลย แต่ประสบการณ์ของเกมตั้งแต่ต้นก็จะเปลี่ยนไปให้ดีขึ้นด้วย นั่นแหละครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ Cyberpunk Phantom Liberty ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือตัวละครใหม่ๆ จนไปถึงการพัฒนาตัวเกมหลัก จากประสบการณ์ของผู้เล่นที่ได้ไปลองเล่นเนี่ย ดูเหมือนว่าจะถึงเวลาที่ Cyberpunk จะกลับมาแล้ว เพราะดูเหมือนว่าเกมไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้มาก่อน อัปเดตใหญ่ครั้งล่าสุดเท่าที่ผมจำได้ ก็คือตอนที่ Cyberpunk Edge Runner อนิเมะบน Netflix ได้เปิดตัว เพราะดูเหมือนว่าช่วงนั้นจะมีผู้เล่นเข้ามาใหม่เยอะเขาก็เลยอัปเดตเกม แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองเล่น Cyberpunk 2077 หรือว่าเคยเล่นแล้วแล้วอยากลองเล่นใหม่ พอ DLC นี้ออกมาก็จะเหมาะมาก จะออกมาให้เล่นกันในวันที่ 26 กันยายนของปี 2023 ถ้าท่านผู้ชมชอบวิดีโอนี้ก็ฝาก subscribe ติดตามไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลเกมต่อไป เดี๋ยววันนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าผม Bludrano สวัสดีครับ บ๊ายบาย